กรองของ Mirage นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะมีเสียงดังนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์มันให้ตัวได้นะครับ ลูกยางตัวนี้ก็เคยซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับ มันจะมี3ตัวนะ จุดนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างบนนี้นะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะถอด มาใส่ลูกยางดูนะครับ ว่ามันจะเงียบลงไหม แต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวสตาร์ทดูก่อนนะ ยิ่งเครื่องเย็นนะครับ มันยิ่งอุ่นเครื่องแล้วก็มันจะสั่นกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลูกยางแท่นเครื่องด้วยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ มันดังแก๊ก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  เนี่ยถ้าเราจับมันก็เงียบไง ถ้าเราปล่อยนะ เดี๋ยวมาลองถอดแล้วก็ใส่ลูกยางดูนะครับ จุดยึดนะครับ จุดยึดตัวหม้อกรองอากาศนะครับ ก็จะมี3ตัวนะครับ ที่ถอดออกมากันเมื่อกี้นะครับ จะมี1แล้วก็2แล้วก็3ตรงนี้นะครับ แล้วที่มันถอดยากก็เพราะเป็น ลูกยางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ ตัวซีลลูกยางตัวนี้นะครับ กล่องหนึ่งก็ ผมได้มาประมาณ50กว่าบาทนะ ก็ได้ใส่ลูกยางนะครับ O-ring เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้คือ 10x2 นะครับ กล่องนี้ให้มา5ชิ้นนะครับใช้ไปแล้ว4ชิ้น ก็ ตัวใหญ่นี้นะครับ จะมี2จุดนะครับที่ใส่น็อต ก็ใช้ไป1ตัวแล้วก็2ตัวใส่ข้างล่างอันนี้ผมใส่ข้างล่างนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ จะมีตัวหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้ผมใส่ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าแง้มดูมันจะ เนี่ยถ้าแง้มดูมันจะเห็นโอริงอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็ใส่เหมือนกันนะครับด้านล่าง นี่เป็น2ตัวนะครับ แล้วทีนี้ก็ ใส่บูทกลับคืนนะครับ ขอแทรกเรื่องบูทนิดนึงนะครับบางคนเขาแนะนำให้เจียบูทออกนะครับมิล1ถึง2มิลผมก็ไม่ได้ว่าวิธีการนี้ไม่ดีนะครับแต่ผมว่าถ้าเจียบูทออกให้มันสั้นลงนะครับแล้วทีนี้เวลาเราขันน็อตนะครับผมจะรู้สึกว่าน็อตมันจะลงไปได้ลึกขึ้นนะครับก็ถ้าเป็นวิธีเจียบูทนะครับสมมติว่าเราออกไป2มิลตัวน็อตเบอร์10เราก็ต้องออกไป2มิลด้วยเหมือนกันนะครับไม่งั้นมันจะแทงฝาสูบนะครับฝาสูบอาจจะแตกหรือร้าวได้นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้วิธีใส่ยางโอริงดีกว่านะครับเพื่อเสริมลูกยางให้มันหนาขึ้นนะครับเวลาเราขันแล้วมันจะได้ขี่กับลูกยางอยู่นะครับ ประกอบ2ชิ้นนี้นะครับเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ เอากลับลงไปที่เดิมนะครับโดยตำแหน่งแรกก็คือจะเป็นลูกยางตัวนี้นะครับ ให้เข้ากับเดือยตัวนี้นะครับ แล้วตำแหน่งน็อตมันก็จะตรงทั้ง3ตัวนะครับแล้วก็ใส่น็อตคืนเข้าไป ก็ใส่ไส้กรองอากาศนะครับ แล้วก็ประกอบฝาครอบตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อก คลิปล็อกตัวนี้นะครับ2ตัว ตัวที่1ตัวที่2นะครับ แล้วก็เอาท่อตัวนี้มาเข้าล็อกมันนะครับ แล้วก็ขันน็อตล็อกท่อกรองอากาศนะครับ ตัวนี้ก็ยังให้ตัวได้เหมือนเดิมนะครับ หมายถึงว่ามันให้ตัวได้นิดนึงนะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับ เสียงก็เงียบลงนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้มันจะสั่น สั่นทั้งหมดนั่นแหละ ตัวนี้ก็สั่น ตัวนี้ก็สั่น ทีนี้ก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง ก่อนใส่ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นเสียงยังไงนะ เทียบกันนะ เนี่ยถ้าเราจับมันก็เงียบไง ถ้าเราปล่อยนะ ตอนนี้คอมแอร์ก็ทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ก็เลิกสั่นแล้วนะครับ ปกตินี่เสียงดังมากนะ ยิ่งคอมแอร์ทำงาน ก็ต้องอยู่ที่สภาพแท่นเครื่องด้วยนะครับ อันนี้ก็แท่นเครื่องก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ ก็ใส่ตัวนี้นะครับ ลูกยางโอริง ราคาประมาณ50กว่าบาทนะครับ มีหลายเบอร์เลย สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ